เห็นคำถามอาจารย์น่าตอบมากเลยทาง YouTube คือถ้าศาสนาคริสต์ต้องสวดมนต์บทสอนการเวรไหมและอีกคำถามหนึ่งคืออาจารย์จัดพิธีบวงสรวงออนไลน์บรรเทากรรมได้ไหม
บวงสรวงออนไลน์บรรเทากรรมได้ไหมต้องดูว่าในบวงสรวงมีการสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรไหมถ้ามีก็บรรเทาได้อย่างหนึ่งบางทีตอนที่เรารวมพลังผ่านการบวงสรวงเนี่ยมันทำให้บางอย่างที่มันติดอยู่ได้หลุดออกเพราะว่ากำลังมันสูงกว่าปกติแต่การปฏิบัติทุกวันย่อมได้ผลโอเคด้วยส่วนศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธถ้าเราอยากคุยกับเจ้ากรรมนายเวรพุทธมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นสคริปต์เป็นบทที่ไว้ใช้เจรจาสื่อสารระหว่างเรากับเจ้ากรรมนายเวรถ้าเราไม่มองว่าเป็นพุทธเรามองว่าแค่เป็นภาษาภาษาหนึ่งในการโค้ดในการโปรแกรมคุยเจ้ากรรมนายเวรก็ปฏิบัติได้ไม่ยึดติดศาสนาหรือบางคนเคร่งในศาสนาของตัวเองก็โอเคจะไม่สวดบทสอนเจ้ากรรมนายเวรก็เปลี่ยนเบอร์ไปตามที่เราถนัดสะดวกแล้วก็ทำบุญในศาสนาของเราก็ได้เหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าหรือเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีในทุกศาสนาอยู่แล้วเทพเทวดาคือผู้ที่ทรงความดีแต่ว่าไม่มีกายเป็นมนุษย์ก็มีนิสัยชอบช่วยเหลือเมตตาผู้อื่นตรงนี้เราไม่สวดมนต์บทนี้เราก็เปลี่ยนเบอร์ได้ถ้าไม่ได้ทำตามคำแนะนำนี้ก็อาจจะไม่ได้ลองเรื่องนี้ไม่ได้ทำเรื่องนี้แต่คุณอาจจะไปพบเจอวิธีอื่นในศาสนาของตัวท่านเองว่าอธิษฐานแบบนี้ก็ได้ผลแบบนี้นี่นาแต่ที่ผมแนะนำชุดความสำเร็จอันนี้เพราะว่ามันได้ผลชะงักกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวร
พิสูจน์มาแล้ว